สวัสดีครับ ผมเตยมาด้าหาดใหญ่วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ สองจุดศูนย์ SP Carbon Edition นะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ณ วันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวรถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ Carbon Edition ตัวนี้เขาจะให้อะไรกันมาบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตัวนี้ก็คือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ สองจุดศูนย์ SP Carbon Edition นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทา Machine Grey เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะให้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฟหน้า Projector แอล อี ดี นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับระบบ เอ แอล เอส นะครับ ซึ่งจะเป็นไฟอัจฉริยะนะครับ สามารถที่จะปรับสูงต่ำแล้วก็ดับเฉพาะหลอดที่ไปตกกระทบกับรถคันที่สวนมาได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์หน้าจะมี สี่ จุดนะครับ กล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเรดาร์นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังโลโก้ Mazda นี้นะครับทำหน้าที่เป็นระบบป้องกันความปลอดภัยนะครับ ตรวจจับรถคันหน้าเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวเราจะมาดูด้านข้างกันบ้างครับ ล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สีดำนะครับ รุ่นนี้เป็นล้อสีดำแบบนี้เลย อ่า แล้วก็รุ่นนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งจะไม่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างครับ นี้จะเป็นแผงข้างประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นลำโพงโบ๊ทนะครับ ลำโพงจะ สิบสอง ตำแหน่งนะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะสีแดง เป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับ สิบทิศทางนะครับ พร้อมระบบจำตำแหน่งนะครับ ได้สองตำแหน่ง ซึ่งอยู่บริเวณนี้ครับ เราสามารถที่จะตั้งล็อกตำแหน่งของผู้ขับขี่ได้ ทั้งหมดเนี่ย สี่ตำแหน่งเลยนะครับ รวมถึงล็อกที่กุญแจรีโมทได้ด้วยนะครับ ไปดูด้านในกันเลยครับ นี่ครับ จะมาพร้อมกับเบาะสีแดงนะครับ นี่จะเป็นคอนโซลด้านหน้า จอขนาด แปดจุดแปด นิ้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ แอร์จะมีสี่ช่องนะครับ แอร์จะเป็นระบบเป็นแอร์ออโต้นะครับแล้วก็เป็นแบบ Dual Zone นะครับสามารถที่จะแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับแล้วแต่ความต้องการนะครับ ของ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับว่าอยากจะได้แอร์ของแต่ละฝั่งเท่าไหร่ปุ่มสตาร์ทนะครับมีมาให้ แล้วก็ที่พวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ สามก้านทรงสปอร์ตนะครับพร้อมกับ ปุ่ม multifunction นะครับรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนสถานีที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ และทางด้านขวานี้นะครับก็จะมี ระบบความปลอดภัยนะครับที่จะเป็น Mazda Radar Cruise Control นะครับหรือ เอ็ม อาร์ ซี ซี นะครับเอาไว้ล็อกความเร็วแบบคงที่แบบกะระยะห่างได้นะครับ แล้วก็มี การตั้งให้ตามรถคันหน้าได้นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเพิ่มลดความเร็วจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ ถุงลมรุ่นนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันเจ็ดลูกนะครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ ที เอส ที เอฟ ที นะครับตัวนี้ ด้านหน้านะครับก็จะมี ที่ วางแก้วนะครับ สองตำแหน่งนะครับตรงนี้ เกียร์นะครับของเจ้ารุ่นนี้จะเป็นออโต้หกสปีดนะครับสามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Center Commander นะครับซึ่งเอาไว้ควบคุมหน้าจอนะครับ พร้อมกับเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าครับใช้นิ้วเดียวสามารถที่จะดึงได้เลยนะครับแล้วก็จะมีออโต้โฮ เอาไว้ เวลา จอดไฟแดงนะครับเราเปิดออโต้โฮเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนเกียร์นะครับจากตัว D มาเป็นตัว N สามารถที่จะจอดรถหยุดนิ่งแล้วเอาเท้าออกจากเบรกโดยออกออกจากเบรกได้เลยนะครับโดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ซึ่งใช้ในเมืองจะสะดวกมากๆนะครับตัวนี้ และมาพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะครับเอาไว้ ในการเร่งแซงนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมี Paddle Shift นะครับมาให้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้ครับ Paddle Shift นะครับก็คือเราสามารถที่จะเข้าเกียร์ธรรมดานะครับ ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับซึ่งจะขับรถแบบสนุกสนานนะครับก็สามารถที่จะใช้ Paddle Shift ตัวนี้ได้นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีมาให้หมดเลย ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับแล้วก็ เปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับรุ่นนี้มีมาครบหมดเลยนะครับ เราจะมาดูตรง ที่พักแขนกันมั่งมั่งนะครับโอ้โหเป็นใหญ่เลยนะครับอันนี้วางแขนได้สบายเลยนะครับเดี๋ยวข้างในเนี่ยเก็บอะไรได้บ้างนะครับ นี่ ก็ภายในก็เก็บได้ลึกมากเลยนะครับ เนี่ย อืม ลึกเลยนะครับ แล้วก็ ด้านในเนี่ย ก็จะมี ยู เอส บี นะครับ หนึ่งช่อง แล้วก็ เอ่อ ที่ต่อไฟไฟ ดี ซี นะครับ ตรงนี้จะมีอยู่ด้านในนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถที่จะใส่การ์ดได้นะครับ อ่า โอเค ในรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับ ก็จะมี Sunroof นะครับ มาด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ การใช้งานนะครับ เราก็เปิดที่สวิตช์ตรงนี้นะครับ กดไป อ่า อันนี้ครับ อ่า อันนี้ก็สามารถเปิดสลูปได้เลยนะครับ เวลาปิดก็จะปิดได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมีพวก ระบบกันหนีบให้ด้วยนะครับ เนี่ยไอกระจก เนี่ยจะเป็นแบบออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ ผมจะดูเราจะมาดูด้านด้านหลังกันนะครับ อืม นี่ครับ ภายในด้านหลัง เบาะสีแดงสวยงามนะครับ แล้วก็ บริเวณตรงกลางเนี้ย เราจะสามารถดึงออกมานะครับ เป็นที่พักแขนได้ อ่านะครับ ตรงกลางเนี่ยสามารถ จะดึงลงมาเพื่อ พักแขนและ วางแก้วได้นะครับ อ่า จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มาพร้อมกับแอร์หลังด้วยนะครับ นี่สามารถปรับความแรงของพัดลมได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ตัวนี้นะครับก็ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนะครับ ตรงนี้ ไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบไฟฟ้า อ่า อันนี้นะครับเราสามารถที่จะตั้งตั้งระดับนะครับ ในการ ตั้งระดับความสูงต่ำของฝาท้ายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บ ของ นะครับ ตอนหลัง เบาะนะครับ สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ ด้านหลังอีกสี่จุดนะครับ รวมทั้งหมดก็ เป็นแปดจุดนะครับ มาพร้อมกับท่อคู่ นะครับ ท่อไอเสียคู่นะครับ โอเค เดี๋ยวปิดก่อน โอเค นี่ก็จะเป็นตัว Carbon Edition นะครับ ซึ่งระบบความปลอดภัยขั้นสูงของรถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ Carbon Edition ตัวนี้นะครับ ก็จะมีระบบ เอ แอล เอส นะครับ ก็คือ ตัวนี้ จะ ปรับไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ จะมีระบบ เอ็ม อาร์ ซี ซี เอาไว้ ล็อกความเร็วให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็กะระยะห่างได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนในมุมอับขณะเปลี่ยนเลน แจ้งเตือนในมุมอับขณะถอยหลังนะครับ แล้วก็ระบบเตือนออกนอกเลน แล้วก็บังคับรถให้อยู่ในเลน ระบบเบรกนะครับ กระทันหันนะครับ แล้วก็เบรก ด้านหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ ระบบความปลอดภัยมีมาครบมาก และที่สำคัญยังมีลำโพงโบส นะครับ สิบสอง ตำแหน่งมาให้ด้วยนะครับ ก็ จะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับรถ ซี เอ็กซ์ สามสิบ สองจุดศูนย์ SP Carbon Edition ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบเลยนะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน ซีซี แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ อัตราการกินน้ำมันเนี่ย สำหรับรุ่นนี้มันจะอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมเตยมาด้าหาดใหญ่สวัสดีครับ